ระหว่างศูนย์เปิดกับใส่ red dot ถ้าหนูยังไม่มีความชำนาญนะ ถ้าหนูไม่มีความชำนาญ ยังไม่มีความแม่นอะไรก็ใส่ red dot ไปได้นะครับแต่ถ้ามีความชำนาญความเชี่ยวชาญแล้วแม่นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่ red dot ครับ ผมเองนี่ไม่ใส่ red dot สักกระบอกหนึ่งนะครับดีครับ 92 FS Compact ก็ดีครับ Ballista นะฮะ Ballista 92 FS นะครับ หรือจะ Compact ก็ได้ครับใช้ได้ดีประสิทธิภาพดีครับ red dot คือ เป็นกล้องเล็กๆเป็นกล้องเล็กๆติดบนข้าวหลามครับติดบนข้าวหลามครับพอเปิดไฟปุ๊บเนี่ยมันไปตั้งศูนย์ให้ตรงก็พอจุดแดงเข้าเป้าก็พ่นกระสุนไปมันก็จะตรงเลยครับมันทำให้ยิงแม่นแล้วก็ง่ายนะครับ ยิงแม่นแล้วก็ง่ายนะครับสำหรับพวกที่ไม่ชำนาญนะฮะหรือพวกที่จะแข่งเอาไว้แข่งอย่างเงี้ยนะครับแต่เดี๋ยวนี้ เขาจะติดหมดนะของตำรวจเงินท่านก็ติดไปครับแต่ผมไม่ชอบมัน ใช่ของผมเอาสีทาเล็บแต้ม <laughs> เอาสีทาเล็บแต้มเอาครับ9 มมกับ10 มม10 มม กระสุนหายากอย่าไปซื้อนะอย่าพี่เลนซื้อมานะครับนอกจากท่านมีข้าวหลามเยอะๆมีเงินเยอะๆแต่ไปซื้อไว้เล่นกระสุนหาซื้อยากครับ .40ยังเริ่มหายากแล้วเลย เดี๋ยวนี้.40ยังเริ่มหาซื้อกระสุนยากแล้วนะครับถ้า Ballista 92 Compact กับ PX4 ใช้ PX4 จะดีกว่าครับวันที่ PK กับ PPKS 380 PPK นี่ Walther PPK นี่เป็น อาวุธของอะไรของเจมส์บอนด์ที่เอาไปแสดงหนังนะ แต่ผมไม่ชอบใช้นะ ถ้าจะเหนียวนัดแรก double นี่หนักโอ้โห หนักหัวสั่นหัวคลอนเลยนะครับต้องง้างนกมันช้า กลไกมัน smooth ไม่ดีเท่ากับไอ้ซิก230นะฮะรายการท่านสนธิใช่ไหมฮะโมโหท่านสมเด็จฮุนเซนใช่ไหมฮะ ก็ใครก็น่าโมโหครับคือประเทศกัมพูชาเนี่ยตกอยู่ในใต้บารมีของสมเด็จฮุนเซนสมเด็จฮุนเซน ยิ่งใหญ่มากปกครองกัมพูชามา 30-40 ปี ลูกชาย ก็ปั้นลูกชายขึ้นมาเป็นนายกนะครับลูกชาย เนี่ย นายกคนปัจจุบันเนี่ย จบโรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์นะครับนายร้อยทหารเวสต์พอยต์นะครับ ชั้นนำของโลกนะครับแต่ท่านรู้ไหม โควต้าที่เอาไปเรียนเนี่ยเป็นโควต้าของรัฐบาลไทยนะครับ โควต้าของรัฐบาลไทยนะครับท่านก็ ไม่นึกถึงอดีตเลยว่าไทยช่วยเหลือเกื้อกูล ส่งไปเรียนแทนที่จะส่งนายทหารเราเก่งๆไปเรียนนะครับ ดันไป